สวัสดีค่ะนะคะช่องเอื้อยเขียวพารวยนะคะ เมื่อนี้แอดมินนะคะจะมารวมเลขเด็ดสูตรเด็ดแม่นๆบนนะคะ งวดที่แล้วเข้าล่างเต็มๆนะคะท่านผู้ชมงวดนี้ค่ะก่อนจะไปเบิ่งสูตรนะคะทำสูตรฟังสคริปต์ก่อนนะคะท่านผู้ชม คำเตือนคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะท่านผู้ชมค่ะแล้วก็ งวดที่แล้วนะคะแอดมินร่วมเลขเด็ดนะคะไปวิเคราะห์เลขมานะคะท่านผู้ชมเข้าเต็มๆนะคะ ตัวอย่างนะคะท่านผู้ชม เอาอะไรเลข เอาคนละอันบ่เนี่ย โอ้ยเดี๋ยวนะคะ ขอโทษขออภัย มันหลายนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะงวดวันที่สิบหกนะคะ ล่างอย่างเดียวเด้อนะคะท่านผู้ชมไม่เกี่ยวกับบน กับบนนะคะผู้ใดทุนหน่อยนะคะท่านผู้ชมงวดที่แล้วเข้า ศูนย์หกเต็มเต็มนะคะอันนี้คือ แอดมินอ่าไปวิเคราะห์งวดที่แล้วมันออกวันวันจันทร์นะคะแอดมินไปวิเคราะห์มางวดนี้วันพุธนะคะมีหา อันนี้ตัวอย่างนะคะ ข้างบนออกหนึ่งสองนะคะแต่ว่าแอดมินเจาะไปที่หนึ่งเจ็ดกับหนึ่งหกนะคะ แต่ว่าเด่นที่เลขหนึ่ง ว่าเขานะคะท่านผู้ชม งวดนี้นะคะแอดมินไปคัดสรรนะคะสูตรเด็ดเด็ดสูตรเด็ดร่วมเลขเด็ดนะคะ วันพุธนะคะต่อไปนะคะติดตามนะคะ เพราะว่าวันพุธดีเลขมันจะมาตัวใดนะคะท่านผู้ชมแอดมินก็จะไปวิเคราะห์ไปไล่ย้อนหลังซะก่อนนะคะท่านผู้ชมว่าตัวเลขเราที่ใส่ระบาด ตัวเลขน่าจะมานะคะท่านผู้ชม เนี่ยค่ะ อ่า เดี๋ยวแอดมินไล่หาเลขเด่นก่อนนะคะท่านผู้ชมล่างที่มาบ่อยที่สุด หลัก หลักหน่วยนะคะ จะมาจะเป็นหลักสิบนะคะท่านผู้ชม แอดมินจะเจาะหลักสิบก่อนนะคะ เจ็ด มีห้านะคะ มีเก้ามีศูนย์มีแปด อ่า อันนี้คือเลขเด่นสำหรับวันพุธที่ ที่มาบ่อยสำหรับเลขล่างนะคะเจ็ดปรับสิบครั้งนะคะ ห้านี่เจ็ดครั้งเก้า ศูนย์ แล้วก็แปดนะคะ เอาหนึ่งไปใส่แล้วก็หนึ่งนะคะหนึ่งนี่มา มาบ่หลายนะคะแต่ว่าหนึ่งส่วนมากจะมาอยู่หลักสิบนะคะหนึ่งนี่อยู่หลักสิบเด่นหนึ่ง หนึ่งสิบหลักสิบนะคะ สิบหน่วยปนกันเนาะนี่ อันนี้ส่วนมากจะอยู่ หลักสิบ หลักสิบนะคะท่านผู้ชม ผู้ใดทุนหน่อยนะคะท่านผู้ชมก็คือเน้นเน้นล่างเน้นเน้นเลยนะคะ หกคู่ดิ่นนะท่านผู้ชมค่ะ เจ็ดเก้านะคะนี่คือเจ็ดนี่คือเก่านะคะ แอดมินจับคู่เด่นนะคะ แปดกับห้านะคะ ห้าแปดนะคะ ห้าแปดเจ็ด หนึ่งกับเจ็ด หนึ่งอยู่หลักสิบนะคะท่านผู้ชม เลยเข้ามารับชมเด้อนะคะท่านผู้ชมทุนหน่อยก็ เจาะเน้นๆเลยนะคะล่างนะคะ หนึ่งเจ็ดนะคะ ห้าเจ็ด หนึ่งเจ็ดห้าเจ็ดอันนี้แอดมินจะร่วมหมดนะคะร่วมสองตัวบนสามตัวบน ร่วมสุดเลขเด็ด แม่นแม่นบนนะคะแม่นล่างนะคะ รวดเดียวนะคะท่านผู้ชม แต่ว่าส่วนมากเลขที่มาเที่ยวบ่อยนะคะสำหรับวันพุธนี่หานะคะ หาอยู่หลักสิบนะคะท่านผู้ชม บ่สิบก็น้อยบางเทื่อเจ็ดกับศูนย์เจ็ดนี่ส่วนมากศูนย์ ศูนย์นะคะแต่ว่าหามาบ่อยที่สุดนะคะ โร เด่นเจ็ดร่องหานะคะ หนึ่งหา นะคะท่านผู้ชม ผู้ใดชอบหรือจังใดก็เอาไปวิเคราะห์เบิ่งซะก่อนนะคะท่านผู้ชมว่าสำหรับ เลขเด่นวันพุธนะคะเลขเด่นวันพุธนะคะ เจ็ดเก้า ที่ออกบ่อยที่สุดขึ้นล่างคือหนึ่งเจ็ดนะคะ หนึ่งเจ็ดกับห้าเจ็ด หนึ่งสองสามคู่เด่นเด่นสุดๆนะคะเจาะล่างเลยนะคะท่านผู้ชม งวดที่แล้วเอ็ดมินบริวงกลมให้นะคะศูนย์หก สามตัวบนนะคะสามตัวบนเอ็ดมินก็มีอยู่สี่คู่สี่คู่เด่นนะคะ แต่เอ็ดมินก็ลงไปแล้วคลิปคลิปก่อนนี่นะคะเอ็ดมินก็ลงไป เอ่อ นี่นะคะ เอ็ดมินเลขเด็ดเอ็ดมินลงไปแล้วนะคะท่านผู้ชมก็คือหกคู่เด่นนี่นะคะ เอ็ดมินจะมา วิเคราะห์ย้ำตัวเลขอีกรอบหนึ่งนะคะท่านผู้ชม เจาะเน้นๆนะคะ สามตัวบนห้าศูนย์เจ็ด รวมเลขเด็ด ผู้ใดเข้ามารับชมเด้อท่านผู้ชม ฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์เด้อให้แอดมินนำเลยก็เป็นกำลังใจนะคะ เจ็ดสองแปดนะคะท่านผู้ชม สามตัวนี้ แอดมินไปไล่หาเลขเด่นมานะคะก็มีห้าศูนย์เจ็ดห้าสองแปดเด่นสุดๆนะคะ แล้วก็ห้าเจ็ดสองนะคะ อันนี้คือครูร่องนะคะ ไปชอบบอลนะคะท่านผู้ชมเอาพิจารณาเบิ่งก่อนนะคะบนเป็น บนนะคะบนล่าง บนนี้แอดมินจะเจาะแค่สองอ่า สี่คู่เด่นนะคะ ล่างนะคะวิ่งก่อน วิ่งห้านะคะ วิ่งหาร่องเจ็ดนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าวิ่งหานะคะ มานะคะล้านเปอร์เซ็นต์นะคะท่านผู้ชม เจาะหาเจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้า นะคะ อันนี้อันนี้ตัด เอามาตัวหน่อยค่ะบัดนี้ ศูนย์เจ็ดเอา ศูนย์เจ็ดนะคะเรียน สองแปด สองแปดนะคะ เด่นสุดๆ ห้าแปดศูนย์แปดห้าเจ็ด ศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดก็ได้นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยว ศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ด เจ็ดสองอ๋อเป็นสองเจ็ดก็ได้นะคะกลับกัน อันนี้แอดมินอ่า ทำตัวอย่างให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะคะเพื่อว่าอาจจะไปพิจารณาเบิ่งนะคะว่า เลขจะมาบ่นะคะท่านผู้ชมมา ตัวเด่น แอดมินไปคัดสรรนะคะสัตคัดสูตร เลขเด็ด วันพุธสถิติย้อนหลังนะคะท่านผู้ชมเพื่อว่าอยากให้เลขมันเข่านะคะก็มีสองแปดนะคะเด่นสุดๆ สองแปดนะคะ ศูนย์เจ็ด เด่นสองคู่นะคะท่านผู้ชม งวดที่แล้วอีมินเนี่ยศูนย์บน หกล่างเนาะก็มาเข่าคือเก่านะคะท่านผู้ชมงวดนี้ งวดนี้เด่นวิ่งศูนย์ วิ่งศูนย์นะคะ มาล้านเปอร์เซ็นต์นะคะวิ่งศูนย์รองเจ็ด วิ่งห้าร่างนะคะวิ่งศูนย์บนนะคะท่านผู้ชม เอาไปพิจารณาเบิ่งนะคะว่าจะชอบบ่นะคะ เบิ่งก็ยังเลขมันจะหลายตัวแต่ว่าเอดมินก็ให้ขัด บนเป็นบนล่างเป็นล่างนะคะ ผู้ใดเข้ามารับชมนะคะฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะ ก็เลยแรงแชร์มินเพื่อเป็นกำลังใจเด้อนะคะเจาะเน้นๆเด้อนะคะท่านผู้ชมบนล่าง ล่างหนึ่งเจ็ดห้าเจ็ดนะคะแอดมินก็ ชอบตัวเลขร่วมเลขเด็ดนะคะแม่นๆนะคะ งวดที่แล้วก็เข้าเต็มๆนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ